สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชม ตรวจเช็คชิ้นส่วนที่ทำงานหนัก ชิ้นส่วนหนึ่งของรถยนต์ ก็คือลูกปืนนั่นเองนะครับ หลายท่านอาจจะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจแต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดู ว่า ลูกปืนเราเป็นอย่างไรบ้างเราควรเช็คแบบไหนเพราะ อาจจะได้ยินเสียงแปลกๆนะแต่หลายคนอาจจะไม่รู้มาดูกันครับ อันดับแรกก็มาเริ่ม ถอดล้อกันเลยครับ จังหวะที่ยังไม่สำคัญผมก็จะเร่งสปีดภาพไปนะครับไม่ ถอดล้อถอดคาลิปเปอร์เบรกนะครับ คืออาการของมันก็คือแบบว่าเสียงเหมือนยางดังครับเหมือนหน้ายางแข็ง แต่ว่าผมขึ้นแม่แรงแล้วก็โยกดูนะล้อก็ตึงนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอาการโยกแต่อย่างใด เราจึง เพราะฉะนั้นเราก็จึงจะต้อง ถอดลูกปืนมาเช็คครับท่านผู้ชมเพราะเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ครับ อันดับแรกมาถอดกันก่อนท่านผู้ชมก็คงจะถอดเป็นครับ ผมก็เลยไม่ได้ เน้น วิธีการถอดเท่าไหร่นักก็เลย เดี๋ยวมาดูครับพอถอดแล้ว งัดซีลงัดอะไรออกมาครับจะมองไม่เห็นครับ ต้อง ล้างครับใช้น้ำมันมาล้างทำความสะอาด ครับ ถึงจะเห็นครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเจอแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ที่ว่าเสียงแปลกๆเหมือนยางครับ ยางดังคือคล้ายๆว่า ยางใช้มานานดัง แต่มันจะดังไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับเนี่ยครับ สาเหตุอันนี้ผมทำให้ดูสดๆครับ มันจะบางครั้งมันจะเสียงกืดกืดอย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆนู้นนะแต่มันไม่สดครับอันนี้คลิปสดๆครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น ไม่เรียบครับ พื้นผิวไม่เรียบ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ทำการล้างอัจจระบีลงไปใหม่นะ ท่านผู้ชม เราก็จะได้ เสียงเงียบๆเราก็จะไปเฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรเงี้ยบางคนเราไม่รู้ครับแต่เนี่ยผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อ ผมจะ ผ่าน ขั้นตอนการทำความสะอาดไปนะครับเราทำความสะอาดให้ข้างในให้สะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีเศษเหล็กแล้วนะครับ เราก็ไปซื้อลูกปืนมา ก็เป็น ของ กูยูนะครับ เราต้องเอาที่ว่าเกรดคุณภาพใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม อย่าไปเอา ไอที่ราคาถูกนะครับ เกินไปก็ไม่ได้ครับหลังจากนั้นเราก็ให้ใส่ปลอก นอกไปก่อนเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เพราะผมต้องรีบเพราะ แดดจะไล่แล้วครับ ผมไม่ได้เอาไปจอดที่ในร่มไม้วันนี้ นะครับ ก่อนที่เราจะอัดจระบีเราก็ ใส่ปลอกด้านนอกไปก่อนนะครับ นี่ของไม่เอี่ยม ตรงนี้ไปเก็บไว้ก่อน นี่ใส่กล้องนะครับ สำคัญเลยครับอย่า ให้ฝุ่นโดนได้ครับอย่าให้ฝุ่นอย่าให้เศษขี้ดินอะไรโดน เด็ดขาด หลังจากนั้น แล้วก็ปลอก จระบีทานิดนึง นี่ครับจะสังเกตดูนะครับนี่ จะมีเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เวลานั้นเราก็ ไปซื้อได้ครับ แล้วก็ ต่อ ลูกปืนเก่าครับ ตอกซ้ายตอกขวาลงไปนะครับท่านผู้ชม สุดแล้วครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ พลิกดูนะครับนี่ครับ สุด นะครับถ้าสุดแล้วก็จะไม่เข้าแล้วครับ จะดังแบบนี้ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ ทำความสะอาดมือของเราครับ ผ้านี่ต้องเน้นเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นขั้นตอนที่เน้นมาก คือให้มือเราสะอาด จระบีนี่ก็ต้องสะอาดนะครับเนี่ย เราเลือกจระบีใสอันนี้ผมใช้แบบว่าธรรมดาครับถ้าท่านผู้ชมจะใช้เป็นของ คัตตอนหรือว่าจะเป็นของ SKF ก็ได้นะครับ จระบีสำหรับลูกปืน แต่ ของผมเนี่ยก็ธรรมดาครับไม่ ต้องอะไรมากก็พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยทีเดียวหลังจากนั้นเราก็ นี่ครับ อัดครับ อัดให้เข้าทุกร่องเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ต้องมือท่านผู้ชมต้องสะอาดนะครับ ต้องเน้นเลยนะครับ ตรงนี้จุดนี้ณจุดนี้ อย่าให้มีเศษฝุ่นเศษอะไร ติดมือนะครับเศษดินเศษไม้อะไรต่างๆ เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ถ้าเกิดเรามือเราสกปรกหรือจระบีสกปรกนะ ท่านผู้ชมเสียเปล่าครับ พอมันเข้าไปขัดในลูกปืนก็จะเป็นรอยเป็นตามมุด แล้วก็ จะทำให้ลูกปืนแตกหรือว่าล้อมีเสียงดังครับ ครับท่านผู้ชม ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อัดลงไป จระบีอัดลูกปืนไม่ควรไปใช้ร่วมกันอื่นนะครับท่านผู้ชม เพราะ จะเอาไป ใช้ซ่อมมันอื่นไป เราไปใช้ร่วมกันทีนี้มันจะมีเศษสิ่งสกปรกตกลงไปนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปใช้ร่วมกันอื่นปิดฝาไว้เลยครับ ให้แบบว่าไม่แค่แยกใช้ก็อันอื่นเลยครับ ป้องกันที่ว่าไม่ให้แบบว่ามีเศษฝุ่นเศษอะไรตกลงไปด้านใน นี่ขนาดดูแลอย่างเงี้ยมันก็ยังมีโอกาสที่ว่าแบบสึกหรอได้ง่ายเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่ระวังเนี่ย แล้วก็ใส่ลงไป นี่ ด้านในนะครับใส่ลงไปด้านในแล้ว ท่านผู้ชม ครับ แล้วหลังนี้ให้ท่านผู้ชมเตรียมซีลกันฝุ่นไว้เลยนะครับ พอใส่ปุ๊บแล้วก็ การเลย หัวค้อนก็ต้องสำคัญนะครับท่านผู้ชม เช็ดนะครับ อย่าให้ สกปรก เคาะลง ถ้าดังกึกกึก ใช้ได้ครับ เนี่ย ถ้าดังกึกกึกกึกหมดแล้วแสดงว่าใช้ได้ นะ ท่านผู้ชม หลังจากนั้น เราก็ ให้เราทำการ อัด ลูกปืน ตับหน้าด้วยนะครับเนี่ย ลูกปืนตับหน้ามันจะเล็กกว่าครับก็อัดให้เหมือนเดิมครับคือทุกอย่างนะทำสองข้างแต่ว่าผมทำเน้นให้ดูแค่ข้างเดียวครับเดี๋ยวว่าจะเสียเวลามันจะนานครับ แล้วก็ใช้เช็ดทำความสะอาด แกนเพลา ก่อนที่จะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ ขัน ยึด ลูกปืนให้แน่นนะครับ แล้วก็ถอยออกมานิดนึงก่อนที่จะใส่ปิ้นล็อก ครับ แล้วก็อัดจระบีลงไป ประกอบล้อครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปลองดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงหลังจากที่ผมประกอบล้อแล้ว ให้ท่านผู้ชม ทำเน้นๆนะครับแต่ผมเนี่ยเล็งภาพไว้เฉยครับ การประกอบล้อก็เน้น ก่อนที่ผมจะพาไปลองครับท่านผู้ชม ขันน็อตให้ตรึงครับลองเบรกลองอะไรก่อนนะครับก่อนที่จะไปลองรถให้ลองเบรกก่อนสำคัญมาก เงียบเงียบกริบเลยครับท่านผู้ชม ตอนแรกก็ นึกว่าจะเสียงหน้ายางมันแข็ง แต่ว่าไม่ใช่ นี่ครับท่านผู้ชม เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ สำหรับ ท่านผู้ชมที่ว่ามีอาการว่าเสียงอะไรเสียง ยางแข็งหรือเปล่าหน้ายางมันเก่าหรือเปล่าเสียงซื้อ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 นะครับ ที่ไหนได้ลูกปืนของเรามันชำรุด นะครับ ไปขันไป ยกแม่แรงแล้วก็งัดเช็คโลอะไรแล้วก็ แน่น ไม่หลวมนะครับลูกปืนมันยังไม่ได้หลวมแต่ว่า มันลายเท่านั้นเองมันสึกหลอมัน กัดกร่อนเป็น บางอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1อย่าลืมให้ผมถูกด้วยนะครับ สวัสดีครับ